สวัสดีทุกคนที่หลงเข้ามาดูครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox กับ map ที่ชื่อว่า Ultimate Skibidi Toilet นะครับ roleplay ด้วยเอาเสริม มีน้องๆหลายคนขอมาให้ผมทำบั๊ก Speakerman เข้าบังเกอร์นะครับ ขั้นแรกให้เราไปที่ตรง teleport Cameraman ก่อนเลยครับ แลบ Cameraman นะเข้ามาเสร็จแล้วก็เดินไปตรงกำแพงนะครับ แล้วก็ปรับให้เป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งนะครับ อย่างนี้นะครับ ก็ให้เราเสร็จแล้วก็ให้เราหันด้านไปที่ตรงข้ามนะครับ หันออกมาครับ เอาหน้าเราหันออกมาข้างนอกครับ เสร็จแล้วก็กดแปลงร่างเลยนะครับ นี่ฮะพอเราแปลงร่างเนาะมันจะกลับหัวไปด้านหลังแทนนะครับ พักนี้เราต้องทำหลายรอบอยู่นะครับ ไม่ใช่รอบเดียวมันจะได้เลยนะครับ มันต้องมีการฟุกติดด้วยนะครับ มาดูกันว่ารอบนี้ผมจะติดหรือเปล่า มันรอบแรกไม่ติดครับมาเราทำอีกรอบนึงนะครับ กลับไปร่างเดิมก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ทำแบบเดิมครับ ไอ้ครับปรับเป็นมุมบุคคลที่หนึ่งแล้วก็หันไปด้านนอกครับ ด้านตรงข้ามตัวเองครับ แล้วกดแปลงร่างนะครับ เดี๋ยวผมหามุมจนมันไอ้นั้นก่อน เอาให้เปก่อน นี่แล้วก็แปลงร่างเลยนะครับ ปึ๊บ โอ้ย อะไรวะเนี่ย นี่ ปั๊บ ตอนนี้เนี่ยเราเข้าไปในแลบนะครับ ตอนนี้ เข้ามาได้แล้วครับ ผมโชคดีนี่ฟุกติดเร็ว ทีนี้ต้องหาทางไปห้องทดลองนะครับ ซึ่งมันอยู่ตรงนี้นะครับ นี่อยู่ตรงนี้ ตรงกำแพงใหญ่ๆเนี่ย ให้เราเดินไปตรงกำแพงครับ แล้วก็ทำแบบเดิมนะครับ ปรับเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งครับ แล้วก็หันไปด้านตรงข้าม ด้านตรงข้ามครับนี่ เสร็จแล้วก็กดแปลงร่างนะครับ จริงๆบั๊กนี้ผมได้มาจากเออคนอังกฤษนะครับ น้องไปดูของเออคนอังกฤษที่เขาลงสอนทำก็ได้นะครับ บั๊กก็เหมือนเหมือนกันแหละต้นฉบับผมมาจากตอนนั้นครับ นี่เราก็เข้ามาได้แล้วนะครับ แค่นี้ครับบั๊ก มีแค่นี้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าน้องจะฟุกติดเร็วหรือเปล่า แค่นั้นแหละครับ ซึ่งในอนาคตผมไม่รู้ว่าเขาจะแก้บั๊กตอนไหนนะครับ ก็เป็นว่า บั๊กก็มีแค่นี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ บายครับผม